นี่ พามาดูมะม่วงนะคะ นี่คือมะม่วงบ้านเรานู่นแอนแอนย้อนแสงนั่นลูกนั้นนะคะ แวบนี่ เดี๋ยวเราเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราจะสอยเอาไปกินนะคะ ลูกนี้ แล้วเดี๋ยวมาดามจะพาไปดู พาไปดูต้นนั้นนะคะ มาดามไม่ไม่ ไม่มั่นใจว่าเป็นต้นเงาะหรือเป็นต้นเอ่อชมพู่มะเหมี่ยวนะ นี่ เดี๋ยวมาดามจะพาขึ้นไปดูนะคะ เดี๋ยวมาดามจะพาขึ้นไปดู คราวนี้ มาดามไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ มาดามทำงานอาจมาดามอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็น แต่ก็คือว่ามาดามก็จะถากหญ้า มาดามก็จะถากหญ้าพวกนี้ให้หมดนะคะ จริงๆถามว่ามีเครื่องตัดหญ้าไหม มีค่ะ แต่แฟนทำยังไงไม่รู้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันมันก็เลยรั่ว มาดามยังไม่ได้ตามช่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูต้นโน้นนะคะ เดินไปมันเป็นเขานะคะ เป็นเขาขึ้นไปอย่างนี้ เราจะต้อง ไต่นะคะ โอ้โหรากมะม่วงใหญ่มากเลยอะ่ะ มะม่วงนี่กี่ปีเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดามกลับกล้องดีกว่าเนาะ นะคะ นี่ มาดามไม่รู้ว่ามันเป็นชมพู่มะเหมี่ยวหรือเป็นอะไร เดี๋ยวมาดามลองกินเกสรก่อนนะ อืม เห็นไหม นั่น อืม สงสัยจะเป็นชมพู่มะเหมี่ยว เปรี้ยว เนี่ย โอ้ใช่ชมพู่ เต็มเลยอะ ติดเต็มเลย แต่ไม่รู้มันจะมีลูกให้เรากินไหมคะ นี่กำลังกำลังติด กำลังติดเลยเห็นไหมนั่น อืม แล้วก็เปรี้ยวมากด้วย โอ้ย น่าจะหวานนะ นี่ นี่ ต้นเอ่อวาสนานะคะ คนเก่าเขาสงสัยจะเป็นคนจีนนะคะ เขาก็ปลูกต้นไม้เหมือนกัน โอ้ อันนี้ต้น ม่วงเศรษฐีนะคะ นี่ ต้นม่วงเศรษฐีนะคะ นี่ โอ้ยสวยด้วย ใบใหญ่ด้วย นี่คือต้นม่วงเศรษฐีนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นวาสนา นะก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ดง ดงกล้วยเรา ตรงนู้นที่เราปลูกผักนะคะ เราก็ตัดหมดแล้วนะคะ ข้างล่างเขาก็ไม่ ขออนุญาตทำก่อน มียุงด้วย เพราะมาดามไม่ชอบเลยมียุง แพ้ยุง โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดก่อนนะคะ อันนี้เยอะมากนะคะ เนี่ย เขาเรียกอะไรต้นเงินไหลมานะคะ ใครอยากได้นะคะ มาเอานะคะ ต้นเงินไหลมา เยอะแยะเลย ต้นเงินไหลมาแล้วก็กระดุมทอง โอ้ เดินเตะเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ซักนี่ ซักหมวกนะคะ แล้วก็ ล้างไม้ล้างมือแล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วเราจะมาทำตัวนี้กินกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำสวนนะคะ เราก็จะมาผัด ข้าวผัดกินนะคะ จริงๆ <coughs> อันนี้คือเป็นหมวกที่ทำกับข้าวนะคะ มันร้อนมากเลยนะคะ ร้อนร้อน ขออนุญาต น้ำลายไหล <coughs> เดี๋ยวบอกอะไรให้ฟัง เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟังนะคะ ถ้า ถ้าวันไหน ผูกโบนะคะเสื้อผูกโบ ถ้าวันไหนที่ ดูคนกินอาหารนะคะ ถ้าวันไหน ดูคนกินอาหารนะแฟนจะบ่น แฟนไม่ชอบให้ดู <laughs> แต่ แต่ถ้าดูตลกแฟนชอบให้ดูเขาบอกว่าผ่อนคลายดูตลกแต่ถ้าถ้าดูกินอาหารอะไรเงี้ย แฟนเขาจะบ่น ว่า ถ้าดูอย่างนี้ไม่ต้องดูประมาณเนี้ยทำไมต้องไปดูคนกินข้าว <laughs> ก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเขาไม่ชอบนะคะ แต่แต่ส่วนมากก็เอ่อถ้าดูคนกินข้าวนี่จะไม่ค่อยได้ดูตอนที่แฟนอยู่นะคะ โจอี้ อยู่กินข้าวแล้วใช่ไหม นอนบนผ้าเลยนอนบนผ้าเลยค่ะนอนบนผ้าเลยนั่นแน่ Good boy yeah okay อ่ะ มากินข้าวก่อนหิวมากมะม่วงนี่ยังไม่ได้ ว่าจะทำมะม่วงนะคะ ยังไม่ได้ทำเพราะว่า หิวมาก อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้ว อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ หมาสามตัว อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็หมาสามตัวแล้วก็แมวหนึ่งตัวนะคะ แฟนไปเกาะนะคะ แฟนไปเกาะแล้วก็ เอ่อ เพื่อนแฟนก็ไปเกาะโชว์เสื้อจอร์จ นี่ เสื้อจอร์จนะคะ มีสองตัวนะคะตัดตัดไปสองตัวแล้ว ตัดไปสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งจอร์จใส่อยู่ ข้าวผัดไก่ย่าง แฟนไปเกาะเมื่อเช้านี้แฟนก็เลยซื้อไก่ย่างให้เมื่อวานเนี่ย ลูกไก่ อืม นึกถึงสมัยทำงานโรงงานเนาะ ตอนเลิกงาน ชอบกินที่สุดก็คือว่า ข้าวผัด เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ชอบอยู่แค่นี้ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดชอบหมดเลย แล้วก็ข้าวผัด ข้าวผัดทุกชนิดชอบหมดเลย ข้าวผัดกะเพราข้าวข้าวผัดชอบหมดเลย จะกินอยู่แค่นี้จะไม่ค่อยได้กิน แกงถุงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า จะนั่งกินที่ร้านเขาเลย สมัยก่อนที่มาดามทำงานเนาะ ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาท มาดามอยู่สำโรงนะ ตอนนั้นมาดามทำงานอยู่ที่ ซีเกตเทพารักษ์เวลาเลิกงานนะ เวลาเลิกงาน อ่า ก็จะก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่หน้าปากซอยวัดด่าน เอ่อวัดด่าน ฝั่งศรีนครินทร์นะคะ อร่อย หรือหิว อืม ถ้าได้ต้นหอมสักต้นนะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย แต่ต้นหอมที่นี่ก็แพงมากเลย ต้นละสามสิบสองบาท หัวหนึ่ง หัวหนึ่งมีสองต้นอย่างเงี้ย สามสิบสองบาท ตอนนั้นไปขายอาหารกับเพื่อนเนาะ ลูกค้าจะสั่งลาบ สั่งลาบ สั่งต้มยำ มันต้องใช้ต้นหอมอะ ไม่ ต้องปลูกเองนะคะ ปลูกไว้เยอะเลยมาดามปลูก ซื้อมาเป็นหัวเลยใช่ไหม ซื้อมาเป็นหัวแล้วก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งก็ทำซอสผัดไทยใช่ไหม ทำซอสผัดไทยแล้วก็ส่วนส่วน ตูดมันอะก็ไปปลูก ก็ยาวก็ ไม่ได้ซื้อนะคะ ช่วงที่ทำกับข้าวเนี่ย ผักที่เราจะซื้อบ่อยที่สุดนะก็คือถั่วงอก เพราะเราเพาะไม่ทัน จะซื้อบ่อย อืม กินไวมากเลยอะ อยู่ฟิจิหกปี อยู่ฟิจิหกปีก็จะได้ citizen นะ แต่ก่อนโควิดเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า คนจีนเข้าเข้ามาเยอะ คนจีนเข้ามาเยอะเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นสิบปี นี่มาดามอยู่ไปแล้วหกปีก็เหลืออยู่อีก สี่ปี วีซ่าเพิ่งผ่านปี ต่อวีซ่าอีกสองปีที่ฟิจินะคะ อืม มาดามไม่หิวเนี่ย มันเกลี้ยงเลย